สวัสดีปีใหม่ครับต้อนรับคุณผู้ชมสู่ ห้า บอกเหตุกับผมเชิงชายวางอุ่นนะครับพบกับคุณผู้ชมบ่ายโมงสิบห้านาทีนะครับไปกันที่ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานนะครับลงพื้นที่ไปที่ปากพนังนครศรีธรรมราชไปช่วยผู้ป่วยติดเตียงในช่วงจิตอาสาแจ้งเหตุครับ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดนครศรีธรรมราชและจิตอาสาพระราชทานมทบที่ สี่สิบเอ็ด พร้อมด้วยนายอำเภอกิติพงษ์รองเดชในอำเภอปากพนังและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมกันลงพื้นที่เยี่ยมเยียนคุณอริสราสิงแก้วผู้ป่วยติดเตียงเนื่องจากประสบอุบัติเหตุเลือดคลั่งในสมองที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกทับหนึ่ง หมู่สอง ตำบลบางพระและผู้ป่วยติดเตียงอีกรายหนึ่งที่หมู่ที่แปด ตำบลเกาะทวด อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมมอบสิ่งของที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยติดเตียงและเครื่องอุปโภคบริโภคหลังจากศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานได้รับแจ้งเหตุจากคุณจันจิราผลเจริญขอรับบริจาคผ้าอ้อมผู้ใหญ่และอาหารสำหรับผู้ป่วยที่ต้องให้อาหารทางสายยางเนื่องจากมีฐานะยากจน ขณะเดียวกันศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสี่โดยจิตอาสาพระราชทานมทบที่ สี่สิบสอง และจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสงขลาจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานไปบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือคุณนิสัยจันทรักษ์ผู้ป่วยฉุกเฉินที่เข้ารับการผ่าตัดบายพาสหัวใจที่โรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยได้ปริมาณโลหิต สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี หลังจากได้รับแจ้งเหตุจากคุณพิมพยาจันทรักษ์ในการขอรับบริจาคโลหิตทุกกรุ๊ปให้แก่ผู้ป่วยฉุกเฉินรายนี้เนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจน ที่ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสี่ยังได้จัดกำลังพลจิตอาสาหน่วยมทบที่ สี่สิบสอง บริจาคโลหิตให้กับคุณอนัญญาแก้วธนงที่โรงพยาบาลสงขลาเนื่องจากมีอาการป่วยจากภาวะเส้นเลือดในสมองตีบและภาวะแทรกซ้อนโดยได้ปริมาณโลหิต เก้าร้อย ซีซี โดยญาติของผู้ป่วยที่ได้รับการบริจาคก็ขอขอบคุณจิตอาสาพระราชทานในครั้งนี้ด้วย
รู้สึกซาบซึ้งใจมากเลยค่ะ เพราะเราโพสต์ไปหลายวันแล้ว แล้วก็ได้ตอบกลับมาประมาณ สามสี่ คน ก็คิดว่ายังไม่พอ พอได้รับ ความช่วยเหลือจากโรงเรียนจิตอาสา แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างมากค่ะ
ส่วนกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์โดยกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานไปบริจาคโลหิตอีก ห้าพัน ซีซี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและช่วยเหลือคุณชวัฒนากรแสนใจนาที่ได้รับแจ้งขอบริจาคโลหิตกรุ๊ป โอ อาร์ เอช ให้กับคุณกีรติยาแสนใจนาที่เข้ารักษาอาการเกล็ดเลือดต่ำที่โรงพยาบาลเมืองชลบุรีเนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจนเช่นเดียวกันครับ